นี่ทีเล็กหรือเปล่า เฮ้ย ลองดูสิ เขาจะขยับมากินไหมอุ้ยหน้าตาเขาน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเข้าไปสิเข้าไปสิ นะ ตุ๊บ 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 จ้า อุ้ยตัวนี้มีหางแหลมด้วย
สวัสดี
สวัสดีครับ
เรามาดูไดโนเสาร์
โนมดูไดโนเสาร์ ตอนนี้โนอยู่ที่ไหนครับ
ที่
คาเฟ่ช้าง
คาเฟ่ช้าง
มาดูช้างเหรอแต่เจอไดโนเสาร์เหรอ
ใช่
ไป จับสิ อู้มีหลายตัวแล้วเนี่ย
มีชีเล็กอยู่ตรงนั้นแต่
มีทีเล็กด้วย
อยู่แล้วเขาปวดฉี่
<laughs> ทีเล็กเขาปวดฉี่เหรอ เขาเลยอยู่ในป่าเหรอ มีพันธุ์อะไรบ้างครับมีคอยาว
เขาอยากกินอะไรตัวเนี่ย
คอยาวเหมือนก้มจะกินหญ้าอยู่นะ
จับได้ไหม
อ่ะลองดูสิ เขาจะขยับมากินไหม อุ้ยหน้าตาเขาน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เข้าไปหน่อย
ดิเข้าไปสิเข้าไปสิ ฮะ
กลัว
ไปไป ตุ๊บ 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 หนูจับดิ ลูบหัวเขาหน่อย จ้า กลัวไหม
ปั้น
อะไรนะ
ปั้น
รูปปั้นเหรอไม่ใช่ตัวจริงเหรอ
ไม่เห็นมีอะไร ว่ามีเตโกซอรัส
อะไรนะ
เตโกซอรัส
โกซอรัสไปดูสิ เป็นยังไงแต่กอซอรัสอะ
เล็กมาก เล็กมาก ไปดูหาตัวนี้ไหม
ตัวไหน ฮะหางเขาพันอยู่ในต้นไม้เหรอ ไม่ใช่เขาแกะหางไหม
ไม่ โอ้ตัวนี้หางยาว
หางยาวมากเลยอะ
เหนื่อยช้างอ่ะ
ตรงนี้ไม่มีช้างครับมีแต่ไดโนเสาร์ นี่ไดโนอยู่มาหลุดมาอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์แล้วเนี่ย
นี่ไงหาง เฮ้ยหางเขาแตก ดูตรงนี้ตรงนี้ มาดูตรงนี้ พ่อเดินตามลงมาสิ ไม่ส่งจริงหรือเปล่า
ไปนะ
ส่งจริงหรือเปล่า
ของจริงหรือเปล่าก็ต้องไปดูสิ เข้าไปดูใกล้ๆที่ของจริงหรือเปล่าเนี่ย
ดูตรงนี้ พ่อเราอยากไปดูตรงนี้
ตรงไหน ไป อุ้ยตัวนี้มีหางแหลมด้วย
ตาเขาก็น่ากลัวนะ
ไหนอะ
พ่อไปดูป้ายมันก่อน
เข้าไปใกล้ระวังนะครับ อ่านจิ เขาเรียกพันธุ์อะไร ไดโนเสาร์สเตโกซอรัส
มันต้องฟักไข่ออกมานะ
ทำไมอะ
เป็นไดโนเสาร์จริง เหมือนเป็นไดโนเสาร์จริงนะ
นู่นทีเล็กหรือเปล่า ใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้โหพันธุ์นี้ไดโนชอบมากเลยครับ
ไหนอะ
ทีเล็กไง เฮ้ย เสียงไดโนเสาร์ที่ไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงที่ไหนอ่ะ
ตรงนี้มันเห่า
อันนี้มันเห่า
เราไปดูป้ายมันก่อนสิ ป้ายมันยาวด้วย
พันอะไร ไดโนเสาร์สยามโมโทลันนัส อีสานเอนซิส มันไม่ใช่ทีเล็กกะลูก
ตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
คือไดโนเสาร์อีกพันหนึ่ง โอ้ตัวใหญ่มากเลย
กล้วย เขาหาอะไรอ่ะ พ่อหาตามหากล้วยกินที่บ้านไหม เอาไหม ตามหากล้วยกินที่บ้านไหม ไม่
ไปบ๊ายบายครับ